กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านเด้อภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซองชะนีป่าเนาะเมื่อนี้เฮาสิมาล้างถ้วยแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน บรรยากาศยามเช้าๆท่านผู้ชมเอ๋ย ตอนนี้บรรยากาศยามเช้าๆก็ยังบ่ได้ฮ้อนปานใดเนาะ วิธีแบบว่าหม้อมันดำเนาะเฮ็ดได้จังสิให้แบบว่าหม้อมันขาว คือเฮาไปเอาขี้เถ้า แต่ว่าเฮาดังไผ่แหละท่านผู้ชม มาเฮาก็เอามาถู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 ใส่หม้อตอนนี้หม้อมันดำกดมันดำท่านผู้ชม เฮ็ดได้สิให้มันขาว เฮ็ดได้มันสิออกเนาะถูถูไปแล้วมันก็ออกแล้วท่านผู้ชม เข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีกคือเก่า เมื่อนี้อันแบบว่าบ้านใกล้เคียงเพิ่นสิมีงานบุญท่านผู้ชม มีงานบุญแล้วเฮาก็สิได้ไปร่วม แบบว่าพาข้าวพาน้ำนะท่านผู้ชมยามตอนเที่ยงเฮาก็สิกาเกียมเฮ็ดอาหารไว้เลยเนาะ เพราะว่าสิได้ไป โมไปทาน ได้ไปทำบุญนี่ท่านผู้ชม แมวน้อยก็ให้ เนาะน้องโท น้องพากินก็ให้ คันเฮาแบบว่าทูใส่แต่สไลด์อย่างเดียวท่านผู้ชมมันออกมันก็ออกอยู่แต่ว่าออกมันหักบ่ใสได มันบ่ใสคือเฮาใส่ขี้เถ้าใส่ขี้เถ้ามันสิใสกว่ากัน เพราะว่าหม้อเฮือนเฮาน่ะ เฮาสิคัดตลอด คันบ่คัดมันก็ดำท่านผู้ชม มันดำแห้ง นี่เอาลงล้างน้ำปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ท่านผู้ชม เป็นตากล้องเอง ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็สิขั่วแมงขนูนเนาะ แมงขนูนเมื่อคืนเนี่ยไปเยี่ยงได้บ่หลายปานใดท่านผู้ชม นี่
เฮ็ดเป็นงานเนาะ
ได้บ่หลายปานใดเลย เฮาก็สิขัวเฮาสิปิดปีกมันก่อนเนาะน้องแกบุมเป็นตากล้องให้ โอ้คันหัว เฮาสิปิดปีกมันก่อนท่านผู้ชม
ยามมื้อเช้าเด้อป้าลุง
โอ้ย <laughs> มือกล้องคือเสียงแน่นั่น
ยามมื้อเช้าป้าลุง
บรรยากาศยามเช้า แดดห้างก็ออกท่านผู้ชมเอ้ย แดดยามเช้าก็ยังแห้งปานนี้เนาะยามเที่ยงสิซ้ำได้ท่านผู้ชมเอ้ย
แหบคอ
ยามเที่ยงก็ซ้ำสิฮ้อนแดด เอาปิดปีกเฮาก็ใส่หมูกระทะเลยใส่กระทะเลยเนาะ ปิดปีนอันยาๆออกนำ อย่ามันปักคอ
สบายดีป่ะลุง
แต่งตัวบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าเฮาหาก็ตื่นนอนเฮาตื่นนอนเฮาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮายังบ่ได้อะหยังเลย มีแต่อันไข่ๆนะท่านผู้ชม ป้าอันไข่ๆ เฮาสิขัวแซ่บๆเลย
ป้าลุงเดี๋ยวมาเบิ่งกล้องดู เออ
น้อง ตื่นมายามเช้าก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเกลือไก่เกลือเป็ดซอย เฒ่าพ่อเฒ่าแม่ท่านผู้ชมเอ้ย วิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮาก็สิเงียบ เงียบสงบเมื่อนี้ก็สิได้ร่วมไปร่วมทำบุญอยู่บ้านใกล้เคียงเนาะสิเอาแนวอยู่แนวกิน ไปห่วมเพิ่นติบข้าวติบน้ำ เพราะว่าเพิ่นนั้นมีงานบุญยกซ้อผ้าท่านผู้ชม ยกซ้อผ้าคือ ประตูโค้งวัดนั่นเองเนาะ เอาก็สิไปร่วมทำบุญกับเพิ่นอยู่เมื่อนี้ <coughs> ขี้มันเป็นเขียวๆนะมันกินแบบว่ามันจะอยู่ตามมันท่านผู้ชมไปเยี่ยมเมื่อคืนนี่นะมันจะอยู่ตามกกเต้า กกเต้าน้อยกกเต้าแบบว่าใบอ่อนๆใบอ่อนๆมันจะอยู่ เมื่อน้องจะบุมกันขวกขวกอยู่ อันนั้นก่อนแล้ว พอแล้ว
ป้าลุงกำลัง จะขัวป้าลุง อ้าวกะไอแล้วบัดนี้
<coughs> เอามาจีอันนี้แม่ง มาจีแม่ขนอน เอามาป้าเจเอง
มันขนุนจะปลืม
นี่ท่านผู้ชมอันนี้ตัวเฮาปิดปีกเนาะตัวเฮาปิดปีกเรียบร้อยนะตัวเฮาปิดปีกเรียบร้อย เตรียมสี นี่ ไอศเตรียมขัว นี่อันนี้บ่ทันได้ปิดปีกท่านผู้ชมเอาลงน้ำสักก่อนเนาะมันสิอยู่ประมาณ อยู่กกเต้าอ่อนๆเนาะอยู่โคกก็แหละท่านผู้ชมเอ้ยคืนนี้ไปเยืองกะคือพ้นสิตกนี่พามาเบลื่อมนั่นน่ะนี่ได้บ่หลายก็เลยมาก่อน ตอนนี้เขากำลังขัวเนาะ ใส่เกลือใส่แป้งนัวน้อยหนึ่งลงไป ตอนนี้กำลังขัวฮ้อนๆท่านผู้ชม นี่กล้องเฮา กล้องก็จักยังไงท่านผู้ชมเอ้ยกล้องซนี่ ขอโทษขออภัยเด้อ คนลงไปท่านผู้ชม น่ากินน่ากินนี่รูปร่างหน้าตา สาวกำลังกวดนมให้น้องอเนยโพด ล้างสะอาดเด้อลูก ใกล้สิสุกแล้วอันนี้ เอาปิ้งหมูนำพอปิ้งหมูเสียเอาลงวัดปิ้งหมูเนาะแล้วก็แบ่งไว้กินนำท่านผู้ชมไปลงจังหันยามมาเช้า มัดปากพร้อมลูก มัดปากให้ดีๆ ท่านผู้ชมอากาศก็ร้อนคือกันอยู่บ่ ร้อนแห้งแต่เป็นแบบนี้นะ แบบอากาศร้อนแล้วก็ร่างกายมันก็อยากเพลียๆท่านผู้ชมถ้าแบบว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแล้วหรือบ่คันแบบนี้นะ ยังเฮ็ดบ่แล้วอยู่ ตาเป็นแบบนี้ได้ แต่บัดยามไร่ยามนาก็คือว่าแหละเหงื่อแห้งจากมาแต่ใส่ฝนตกฟ้าฮ้องหามตึงตึงตึง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาท่านผู้ชมเอ้ย บ่ได้ไปทำงานกรุงเทพกรุงไทย อยู่เฮือนอยู่ซ่านกับพ่อกับแม่แล้ว อยากไปอยู่คันด่านเปิด อันนี้เฮาสิซีมเนาะ แซ่บสุดยอด รสชาติแบบว่าพอดีเลย แล้วอย่างหนึ่ง นี่อย่างที่สอง อย่างที่สองก็คือเฮาปิ้งหมูเนาะค่ะผู้ชม นี่ อย่างที่สองก็คือปิ้งหมู เมนูมีสองอย่างท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะ ยามเช้านี่ พอน้องนัดเพิ่นก็ได้ไปเกี่ยวข้าวซอยแม่น้องแก้มบุ๋มเรียบร้อยเนาะแต่ว่าเฮาก็สิไปบ้านนาบ่อ สิไปบุญ เพิ่นยกโซฟามื้อนี้เฮาก็บ่ได้ไป นี่หมูกำลังสิสุกแล้วท่านผู้ชม <coughs> หมูกำลังสิสุกแล้ว ทางด้านนอกกับตอนนี้กำลังแดดปล่อยๆท่านผู้ชมเลย แดดแล้ว แดดยังบ่แห้งปานใด